แห่ไล่เศรษฐาลาออกทำศักดิ์ศรีนายกรัฐมนตรีไทยตกต่ำหลังก้มจูบมือเคารพอุ๊งอิ๊งย้อนผู้อาวุโสเพื่อไทยยังก้มหัวให้นักวิชาการดังเบิกเนตรพรรคเพื่อไทยหรือพรรคเพื่อใครจากวันที่ 28 ตุลาคม 2566 จากกรณีที่ประชุมใหญ่พรรคเพื่อไทยเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรบุตรสาวนายทักษิณชินวัตรเป็นหัวหน้าพรรคล่าสุดค่ะในโลกโซเชียลก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ภาพการแสดงออกของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังทำการก้มหัวจูบลงไปที่มือแสดงความคารวะนางสาวแพทองธารนั้นไม่สมศักดิ์ศรีนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยทำให้ต่อมาค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้มีการออกมาชี้แจงว่าสำหรับภาพที่ปรากฏเสมือนนายเศรษฐาจูบมือนางสาวแพทองธารนั้นที่จริงแล้วคือจูบมือตัวเองเป็นตามธรรมเนียมต่างชาติในการแสดงความชื่นชมและเคารพซึ่งกันและกันซึ่งก่อนหน้านี้นายเศรษฐาก็แสดงความชื่นชมลักษณะนี้กับนางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเช่นกันแต่แม้ว่าจะมีการออกมาชี้แจงแล้วแต่เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากจนทำให้แฮชแท็กแพทองธารชินวัตรพุ่งขึ้นเทรนด์วันนี้ อาทิดร.พิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ตอาจารย์นิดาก็ได้มีการโพสต์ Facebook วิพากษ์วิจารณ์ว่าเห็นภาพคนเป็นนายกปฏิบัติกับแพทองธารดูไม่เหมาะสมกับการดำรงตำแหน่งอย่างยิ่งลาออกไปเสียเถอะอยู่ไปยิ่งทำให้ศักดิ์ศรีของตำแหน่งดูด้อยลงและอีกโพสต์ระบุว่าน่าอนาถมากซึ่งทำให้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าประเพณีไทยไม่จูบมือต้องกราบเท้าถึงจะเจริญถ้ากรมกราบได้แกคงทำไปแล้วเศรษฐาได้เป็นนายกแทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรต้องเอาใจเจ้านายหน่อยเศรษฐาเพิ่งเข้ามาเล่นการเมืองไม่ถึงปีก็ได้เป็นนายกแล้วเพราะพึ่งพาทรัพยากรของทักษิณเช่นเดียวกับอดีตนายกปูอดีตนายกสมชายเข้ามาเล่นการเมืองไม่ถึงปีก็ได้เป็นนายกคงไม่รู้จะตอบแทนอย่างไรให้รู้สึกว่าขอบคุณที่ดันให้ได้เป็นนายกผมว่าเขามีปัญหากับการวางตัวในฐานะผู้นำขั้นโคม่าเลยคุณสมบัติเดียวที่ได้เป็นหัวหน้าคือเป็นลูกทักษิณแค่นั้นวิสัยทัศน์ทางการเมืองฝีมืออะไรเรื่องการเมืองไม่มีไม่เกี่ยวหรือเปล่าอยากรู้จังว่ามีประเทศไหนบ้างที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำประเทศแต่ต้องก้มหัวให้หัวหน้าพรรคอยากแสดงออกว่าทันสมัยเป็นฝรั่งแต่เสลอเพราะไม่รู้ว่าตัวเองดำรงอยู่ในฐานะนายกรัฐมนตรี เหมือนเช่นชอบใส่ถุงเท้าแดงกางเกงสีสดใสเหมือนเจ้าพ่อเพลย์บอยอับอายขายขี้หน้าโดยจากการสืบค้นข้อมูลค่ะพบว่านางสาวแพทองธารชินวัตรบุตรสาวของนายทักษิณชินวัตรนั้นเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องผู้ใหญ่ให้ความเคารพเด็กมาแล้วครั้งหนึ่งจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 20 มีนาคม ปี 2565 ระหว่างการทำกิจกรรมบ้านหลังใหญ่หัวใจเดิมที่จังหวัดอุดรธานีโดยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่านายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในขณะนั้นกระทำไม่เหมาะสมที่ไปโค้งคำนับทำความเคารพนางสาวแพทองธารชินวัตรทั้งที่วัยวุฒิอ่อนกว่ามากซึ่งต่อมาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิดาก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าตื่นเต้นอะไรกับการที่ชลน่านโค้งก้มหัวคารวะอุ๊งอิ๊งในเมื่อพรรคเพื่อไทยก็เป็นพรรคการเมืองนายทุนตั้งนายทุนที่แท้จริงคือทักษิณชินวัตรลูกสาวนายทุนตัวจริงพรรคมาเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยหรืออีกในก็คือหัวหน้าพรรคตัวจริงเพราะเป็นนายทุนชลน่านอาจจะไม่ได้เคารพอุ๊งอิ๊งเลยก็ได้แต่เคารพทุนและบารมีของพ่ออุ๊งอิ๊งก็แค่นั้นแหละเขาเคารพเจ้าของพรรคตัวจริงและทายาท โวเตอร์ก้าวไกลเพื่อไทยรวยกันหรือยังในวันไม่มี “ลุงตู่โซเชียลขยี้จนกว่าเดิมเพิ่มเติมรอเงินดิจิตอลลมๆแล้งๆอีกพรรคดำดิ่งเรื่องสตรีนโยบายมีแต่ขายฝัน หลังจากการเลือกตั้งที่ผ่านมานำไปสู่การวางนวมทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 29 ของประเทศไทยซึ่งเป็นสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามใฝ่ฝันและต้องการมาตลอดระยะเวลา 8-9 ปีที่ต่างก็โอดครวญอยากมีรัฐบาลใหม่อยากมีนายกรัฐมนตรีใหม่โดยกล่าวหาว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั้นเป็นรัฐบาลไม่มีความเป็นประชาธิปไตยแม้ว่าจะมีการจัดการเลือกตั้งในปี 2562 และกลับมาเป็นรัฐบาลตามหลักประชาธิปไตยแล้วก็ตามแต่เสียงโอดครวญของผู้คนที่แซ่ซ้องสรรเสริญคำว่าประชาธิปไตยและสิทธิเสรีภาพก็ยังไม่ยอมรับกลับมีการรวบรวมผู้คนด้วยหลักจิตวิทยาจี้ใจดำกับคนบางกลุ่มก้อนผนวกกับการเผยแพร่แทรกซึมหลักการประชาธิปไตยจอมปลอมปลุกเร้ามวลมหาประชาชนด้วยวาทกรรมสวยหรูวาดฝันสวยงามดังเทพนิยายเนรมิตด้วยคำว่าการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ตอนหาเสียงกล่าวว่า ในประเทศไทยที่ปากท้องดีต้องไม่มีคุณยายคนไหนยังต้องทำงานหลังขดหลังแข็งเลี้ยงทั้งหลานดูแลทั้งคุณตาติดเตียงถ้าทำตามนโยบายของก้าวไกลคนชราได้บำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาทผมขอยืนยันครับว่าข้อเสนอของก้าวไกลมีเงินจ่ายทำได้จริงด้านนายเศรษฐาทวีสินช่วงหาเสียงกล่าวว่าช่วง 8 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยบอบช้ำอย่างมากโดยเฉพาะปัญหาด้านเศรษฐกิจประชาชนรายได้ลดรายจ่ายเพิ่มอยู่ในภาวะซึมลึกซึมยาวซึมนานรัฐบาลปัจจุบันหยอดน้ำข้าวต้มมาเรื่อยๆเป็นจำนวนเงินเล็กๆน้อยๆซึ่งตามหลักเศรษฐศาสตร์ไม่เกิดการหมุนเวียนเศรษฐกิจพรรคจึงตัดสินใจนำนโยบายขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิตอลโดยการใช้เงินดิจิตอลเข้าระบบกระเป๋าเงินให้กับประชาชนทันที 10,000 บาทตั้งแต่อายุ 16 ปีขึ้นไปนโยบายสุดว้าวบวกกับกระตุ้นต่อมความเบื่อซ้ำซากจำเจคณะบริหารหน้าเดิมๆที่มีอายุในรัฐสภารวมกันนับพันๆปีอยากได้นายกรัฐมนตรีรูปหล่อรูปงามหน้าใหม่โดยไม่สนใจปูมหลังและผลงานที่ประจักษ์จับต้องได้ถือปากกาเข้าคูหาในใจนึกใครก็ได้ที่ไม่ใช่ลุงตู่ผลที่ได้หลังจากการเลือกตั้งประเทศชาติป่วนนานหลายเดือนกว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้นักการเมืองที่ประกาศตนว่าเป็นนักการเมืองประชาธิปไตยอำนาจยิ่งใหญ่เป็นของประชาชนแย่งชิงอำนาจกันไปมาปั่นวาทกรรมฉันต้องเป็นรัฐบาลเท่านั้นจึงจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้จนแล้วจนรอดได้นายกรัฐมนตรีก็แล้วได้ตำแหน่งรองประธานสภาก็แล้วแต่ปัญหาปากท้องอย่างนิ่งเงียบดิจิตอลวอลเล็ตยังเป็นเพียงฝันเลื่อนลอยเลื่อนแล้วเลื่อนเล่าดื้อดึงทำปัญหายิ่งใหญ่โตส่วนพรรคคนรุ่นใหม่หน้าใสหัวใจฟรุ้งฟริ้งกลับดำดิ่งในเรื่องเพศสตรีและสุราสิ่งมัวเมาเสรีไม่เว้นวันพระพุ่งผลักดันเดินหน้าลุยยุบกอรมนอย่างแข็งขันทำกับเหมือนว่าทหารเป็นศัตรูหรืออย่างไรให้สะเทือนความมั่นคงส่วนนโยบายพรรคก้าวไกลสวัสดิการทั่วหน้าเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ 3,000 บาทไม่ใช่ทำทันทีจะได้ 3,000 บาทภายใน 4 ปีของรัฐบาลหรือในปี 2570 นู่นเลยและค่าแรงขั้นต่ำ 450 ก้าวไกลถอยเป็นนโยบายที่เดินหน้าต่อไม่ได้อ้างผู้ประกอบการอาจรับไม่ไหวล่าสุดพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาประธานคณะกรรมการด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตพรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะได้มีการแชร์ภาพข้อความที่ระบุว่าคนที่บ่นว่า 8-9 ปีที่ผ่านมาจนจะอดตายเพราะลุงตอนนี้ลุงออกไปสักพักหนึ่งแล้วพวกที่บ่นได้เป็นเศรษฐีกันบ้างยังซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่นจนกว่าเดิมครับขอโทษนะคะสมน้ำหน้าค่ะและพวกคุณจะลำบากมากกว่าเดิมอีกเยอะค่ะเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนยังเหมือนเดิมรอเงินลมๆแล้งๆอยู่เป็นหนี้มากกว่าเดิม แม้ไม่มีเสียงกระซิบคงจะกระดากใจแน่ๆเลยหายอยากและทีนี้ไม่ชัดเจนสักอย่างสู้คนละครึ่งของลุงไม่ได้ง่ายๆสบายๆหนักกว่าเดิมคนตกงานเยอะบรรยากาศค้าขายเงียบเหงามากหนักกว่าเดิมหยุดพัฒนาเกือบทุกด้านสินค้าทยอยขึ้นราคาลำบากกว่าเดิมอีกไหมเจอน้ำตาลและเจอไข่ไปเนี่ยเป็นแล้วค่ะข่าวของแพงขนาดนี้เงียบกริบจนกว่าเดิมละสิเลือกเพื่อตัวเองไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาติเราต่อสู้กันแทบตายสุดท้ายคนไม่ดีครองเมืองเหมือนเดิมน่าเศร้าถูกใจดูใน TikTok บ่นกันเป็นทิวแถวว่าตั้งแต่ขายมาปีนี้เงียบที่สุดรัฐบาลในฝันเป็นไงล่ะ #รักลุงตู่และบางส่วนค่ะก็มีการกล่าวถึงลุงตู่อดีตนายกรัฐมนตรีว่าเห็นเดินตามนโยบายลุงตู่เขามาทั้งนั้นแต่ไอ้เรื่องที่จะยกเลิกอะไรบางอย่างไปศึกษาให้ดีก่อนนะอย่าให้ประเทศเข้าสู่วิกฤตล่ะสงสารลูกหลานคนรุ่นใหม่กันบ้างไม่ใช่อะไรก็ซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างขนบธรรมเนียมประเพณีอนุรักษ์แบบเดิมๆเอาไว้นะเรารอดเพราะลุงตู่จริงไม่อย่างนั้นเราแย่แน่ๆเลยเราถึงได้รักลุงตู่ตลอดมาขอบคุณจริงๆลุงอยู่รู้สึกอบอุ่นใจเงินที่ให้ไว้ซื้อของใช้จำเป็นจนวันนี้ยังใช้ไม่หมดเลยค่ะเห็นของทีไรคิดถึงลุงตลอดเศร้ากับพวกที่เลือกส้มบวกแดงจริงๆเลยเพราะความโลภของพวกคุณประเทศถึงย่ำอยู่กับที่แบบนี้ถ้าเลือกลุงตู่ป่านนี้ประเทศพัฒนาไปไกลแล้วถูกใจจังมีแต่ขายของไม่ได้เยอะลุงไม่อยู่ไม่รู้จะด่าใครสมน้ำหน้าเลือกเองพืชเกษตรกรข้าวโพดราคา 11-12 บาทจนต่อไปสมองมีไว้คั่นหูเลือกเพราะเบื่อเพราะไม่ฉลาดคำนี้สะกิดเบาๆก็เจ็บ คนระยองโดนวิจารณ์สนานผลเลือกตั้งซ่อมเขต 3 ก้าวไกลส่งผักและเสาไฟฟ้าก่อนเลือกหมอรักษาคนไม่เลือกเลือกคนขายแอลกอฮอล์ชี้รอเลือกตั้งซ่อมอีกรอบหลังจากกกต.ค่ะได้มีการกำหนดให้วันอาทิตย์ที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาเป็นวันเลือกตั้งซ่อมเขต 3 จังหวัดระยองซึ่งเป็นการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างหลังจากนายนครชัยขุนนรงค์หรือว่าไอซ์สสก้าวไกลที่ได้ลาออกไปเนื่องจากเคยต้องโทษจำคุก 3 ปีคดีลักทรัพย์เมื่อ 24 ปีก่อนซึ่งถือว่าขาดคุณสมบัติในการรับสมัครเลือกตั้งสส ล่าสุดค่ะเพจเปาปุนจุนได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่าผลเลือกตั้งซ่อมระยองเขต 3 พงศธร 39,296 คะแนนชนะหมอบัญญัติได้ 26,466 คะแนนผู้สื่อข่าวรายงานผลนับคะแนนการเลือกตั้งซ่อมสสระยองเขต 3 อย่างไม่เป็นทางการ นายพงศธร สอนเพชรนรินทร์พรรคก้าวไกลหมายเลข 1 ได้ 39,296 คะแนน นายบัญญัติเจตนจันทร์พรรคประชาธิปัตย์หมายเลข 2 ได้ 26,466 คะแนน และร้อยตำรวจตรีเรืองชัยสมบัติภูธรพรรคแรงงานสร้างชาติหมายเลข 3 ได้ 881 คะแนนต่อมาพบว่ามีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่นก็เหมาะสมกับชาวระยองแล้วนะเอาจริงคนที่แล้วก็เหมาะสมที่สุดแล้วนะในการดูแลชาวระยองเขต 3 เหนื่อยใจกับคนรุ่นใหม่ประชาธิปัตย์ 26,466 ก็ไม่เบาอยู่นะนึกว่าคะแนนนิยมจะหายเกลี้ยงแล้วให้บ้าก้าวไกลแต่ระยองพอครับส่วนบ้านผมเพื่อไทยชนะตั้งแต่รอบแรกได้เป็นรัฐบาลแล้วส่วนผมเองยังรักลุงครับคนระยองชอบคนไม่เสียภาษีแต่จะมาใช้ภาษีตามนั้นดีใจกับคนระยองด้วยครับที่ดื่มแอลกอฮอล์นายทุนเหมือนเดิมหมอรักษาคนป่วยแพ้แต่คนขายแอลกอฮอล์ทำให้มีคนป่วยชนะคุณหมอเก่งมีความสามารถครบหลายๆเรื่องคนกลับมองข้ามนะเน้นกระแสจริงๆไม่น่าเชื่อส่งเสาไฟฟ้าลงก็ชนะเคยว่าคนภาคใต้ไว้แบบไหนพวกส้มก็เป็นเองบ่งบอกถึงระดับคุณภาพของคนเลือกทั้งนี้พบว่าในหลายคอมเมนต์ค่ะต่างก็มีการแสดงความคิดเห็นไปในทำนองเดียวกันว่าอาจจะมีการเลือกตั้งซ่อมใหม่เช่นรอเลือกตั้งซ่อมอีกรอบได้เลือกตั้งใหม่เร็วๆนี้ต่อไปก็เลือกซ่อมเขต 3 ก้าวไกลส่งผักบุ้งก็ได้แน่นอนตัวแทน 3 นิ้วโดยพบว่าก่อนการเลือกตั้งซ่อมระยองค่ะเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2566 ผู้จัดการออนไลน์ได้มีการรายงานข่าวระบุว่าบนโซเชียลทั้งขุดทั้งแฉโยพงศธรผู้สมัครสสเขต 3 ระยองก้าวไกลไม่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาพบชีวิตหรูหราฟู่ฟ้าขายแอลกอฮอล์ใส่รถเป็นลังๆอีกด้านขุดไปถึงคดียักยอกปี 61 ต่อมานายพงศธรสอนเพชรนรินทร์หรือว่าโยผู้สมัครสสเขต 3 จังหวัดระยองพรรคก้าวไกลกล่าวว่าที่ตนไม่ได้เสียภาษีนั้นถือเป็นเรื่องปกติเนื่องจากมีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์เสียภาษีคือมีรายได้ไม่ถึง 220,000 บาทต่อปีซึ่งกกต.ก็ได้มีการประกาศรับรองปกติอีกด้านหนึ่งพบว่ามีชาวเน็ตขุดภาพจาก Facebook ส่วนตัวของนายพงศธรขณะที่เจ้าตัวกำลังส่งผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์ยี่ห้อหนึ่งโดยขนส่งใส่รถเป็นลังๆรวมถึงการใช้ชีวิตและไลฟ์สไตล์ในลักษณะที่หรูหราอีกด้วยจนเจ้าตัวค่ะต้องทำการปิดซ่อนโพสต์ต่างๆใน Facebook จนเกลี้ยงก่อนที่จะกลับมาโพสต์อีกครั้งเมื่อ 6 วันที่แล้วแต่ก็ยังคงมีการปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นจากภายนอกด้านนายพงศธรค่ะเคยถูกบริษัทแห่งหนึ่งฟ้องที่สน.บางนาในปี 61 พฤติการคดีสอบถามจากพนักงานสอบสวนทราบว่า ในขณะเกิดเหตุ ผู้ต้องหาเป็นพนักงานฝ่ายขายของบริษัท ได้นำเครื่องเสียงของบริษัท 8 เครื่อง เครื่องละ 5,000 บาทไปขาย แล้วไม่นำเงินส่งบริษัท บริษัทจึงไปแจ้งความร้องทุกข์ และต่อมาก็ได้มีการตกลงเจรจาคืนเงินกัน แล้วก็มีการถอนคำร้องทุกข์ไป ธรรมศาสตร์ตาสว่างแล้วจริงหรือหลังไม่ติด 10 มหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในอาเซียนปี 2022 ถึง 2023 ขุดพบกวน 3 ขีดในรั้วธรรมศาสตร์ จากกรณีที่ US News and World Report ได้มีการประกาศผลการจัดอันดับมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2022 ถึง 2023 ค่ะ และเมื่อมีการนำลำดับระดับโลกมาแยกออกเป็นมหาวิทยาลัยในเอเชีย สื่อผู้จัดการออนไลน์ค่ะ ก็ได้มีการนำมาทำกราฟิกระบุว่า 10 อันดับมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในอาเซียนปี 2022 ถึง 2023 อันดับ 1 ค่ะ มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ที่ติดอันดับที่ 26 ของโลกด้วย อันดับที่ 2 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนันยางติดอันดับที่ 30 ของโลกด้วย อันดับที่ 3 ค่ะ มหาวิทยาลัยโตนดึกทังของเวียดนาม เป็นอันดับที่ 223 ของโลกด้วย อันดับที่ 4 มหาวิทยาลัยมาลายาของประเทศมาเลเซีย และก็เป็นอันดับที่ 226 ของโลก อันดับที่ 5 ค่ะ ตุยตาน University ในเมืองดานัง ประเทศเวียดนาม และก็เป็นอันดับที่ 317 ของโลก อันดับที่ 6 ค่ะ University Technology Malaysia และเป็นอันดับที่ 379 ของโลก อันดับที่ 7 ค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและการออกแบบสิงคโปร์ และก็เป็นอันดับที่ 432 ของโลก อันดับที่ 8 ค่ะ มหาวิทยาลัยแห่งมาเลเซีย และเป็นอันดับที่ 504 ของโลก ส่วนประเทศไทยค่ะ อยู่ในลำดับที่ 9 มหาวิทยาลัยมหิดลของไทย และเป็นอันดับที่ 512 ของโลก และอันดับ 10 ค่ะ คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของไทย และเป็นอันดับที่ 547 ของโลก โดยครองอันดับ 10 ค่ะ ร่วมกับมหาวิทยาลัยปุตรามาเลเซีย เป็นมหาวิทยาลัยวิจัยของรัฐประเทศมาเลเซีย และเป็นอันดับที่ 547 ของโลกเช่นกัน ซึ่งก็ถูกตั้งข้อสงสัยค่ะว่าทำไมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เหตุใดจึงไม่ติดอันดับในครั้งนี้ด้วย โดยเพจ Facebook เปาปุนจุนค่ะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์ภาพกราฟิกดังกล่าว พร้อมกับมีการระบุข้อความว่าม.3 ขีดไม่ติดท็อป 10 หรอทำให้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยค่ะ เช่น มหาลัย3ขีดไม่ติดฝุ่นอยู่แล้ว ถ้าหากว่าไม่มีพวกอาโจมแฝงตัวมาป่วนหัวนักศึกษาให้คล้อยตามความคิดของตัวเอง มหาวิทยาลัยต่างๆของประเทศไทยต้องไปได้ดีกว่านี้ ยกเลิกเครื่องแบบแล้วเดี๋ยวคงดีขึ้นครับรอดูผลประเมินรอบถัดไป มันน่าคิดนะ วันๆหมกมุ่นแต่การเมืองล้มล้างวิสัยทัศน์พัฒนาประเทศไม่เคยคิดทำผลสัมฤทธิ์ก็ประมาณนี้ไม่น่าแปลกใจอาจารย์มัวจ้องแก้มาตรา 112 ไม่มีเวลาสอนหรือวิจัยใดๆใช่หรือไม่เก่งแต่วาทกรรมก็ประมาณนี้นอกจากนี้ค่ะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ยังเกิดประเด็นขึ้นในทำนองว่ามีการตีตัวออกห่างจากขบวนการ3ขีดใช่หรือไม่โดยในเพจ Facebook Thailand Vision ค่ะได้มีการโพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่าผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้กลุ่มนักศึกษาในนามอิสระนิยมศึกษาได้มีการออกประกาศผ่านเพจถึงการยกเลิกกิจกรรมเสวนาทางวิชาการที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ 9 ธันวาคมนี้ณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์โดยมีข้อความระบุว่าเนื่องด้วยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์กังวลว่าการจัดกิจกรรมอิสระนิยม 101 จะเป็นการสร้างความสุ่มเสี่ยงหรือโดนเพ่งเล็งในทางการเมืองจึงไม่สามารถอนุมัติการขอใช้สถานที่ณช่วงวันเวลาดังกล่าวได้ทั้งนี้ทางกลุ่มอิสระนิยมศึกษาก็จะยังคงไม่ล้มเลิกการจัดกิจกรรมเสวนาหากแต่อาจจะเปลี่ยนสถานที่และวันเวลาซึ่งจะแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกในภายหลังจึงประกาศมาเพื่อโปรดทราบโดยทั่วกันจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะก็ทำให้บรรดาลูกเพจของทางกลุ่มอิสระนิยมศึกษามีการออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงไม่พอใจและเกิดความสงสัยในหลายประเด็นยกตัวอย่างเช่นเป็นอิสระนิยมในไทยมันก็จะลำบากหน่อยเพราะต้องสู้กับทั้งขั้วการเมืองฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาไปพร้อมๆกันดูจากแต่ละกิจกรรมที่เคยจัดมาในอดีตมันไม่น่าจะมีอะไรเหลือให้พิจารณาได้ว่าเป็นการสร้างความสุ่มเสี่ยงหรือทำให้ถูกเพ่งเล็งแล้วนะครับมหาวิทยาลัยนี้เขาหวาดกลัวความหลากหลายทางความคิดขนาดนั้นเลยหรออ้าวธรรมศาสตร์ไม่ได้เสรีภาพทุกตารางนิ้วหรอกหรออีกคนบอกว่าถ้าจัดงานว่าอีกพวกให้จัดไปแล้วใช่ไหมตลกมากครับแต่สามารถให้ประท้วงและเสวนาเรื่องสถาบันสรุปคือก็เป็นเพียงแค่พวกข้าพวกเองผมว่าควรไปจัดในโรงเรียนมัธยมใหญ่ๆมากกว่าครับอย่าไปให้ราคาพวกมหาวิทยาลัยที่หลงรูปหลงเงาตัวเองพวกนี้เลยทำให้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ดังกล่าวเป็นจำนวนมากเช่นหยุดใช้สถานศึกษาจัดกิจกรรมทางการเมืองหรือว่าเสวนาทางการเมืองได้แล้วไม่มีประโยชน์ทางวิชาการถ้าจะใช้สถานที่เสวนาทางการเมืองโปรดไปขอใช้สถานที่สภานุ่นเถอะนักศึกษากรุณาเรียนให้จบถ้าอยากแสดงความคิดเห็นทางการเมืองจบแล้วรวมตัวกันตั้งพรรคการเมืองมาสู้ทางการเมืองกับเขามีหน้าที่เรียนก็เรียนไปอย่าทำให้สังคมวุ่นวายการเมืองคือเรื่องของนักการเมืองเรามีหน้าที่แค่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่าเสี่ยมกันไปให้มากวุ่นวายรัฐบาลเป็นประชาธิปไตยแล้วนะรู้ยังส่วนอีกคนค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าเชื่อได้ไหม โดยจากการสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมพบว่ากลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมในช่วงวันที่ 19 กันยายน ปี 2563 ได้มีการจัดการชุมนุมใหญ่ภายใต้ชื่อ 19 กันยาทวงอำนาจคืนราษฎร พร้อมกับมีการชูธง 10 ข้อเรียกร้องเรื่องการปฏิรูปและ 3 ข้อเรียกร้องของทางกลุ่ม โดยมีการใช้สถานที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในการจัดการชุมนุม และต่อมาวันที่ 20 กันยายน ปี 2563 ทางธรรมศาสตร์เองก็มีความพยายามที่จะไม่เปิดประตูให้ใช้พื้นที่ แต่ต่อมาค่ะก็ยอมเปิดเป็นประตูเล็กให้มวลชนได้เข้าพื้นที่ไปใช้สถานที่ อีกทั้งค่ะที่ผ่านมาเหล่าแกนนำก็มักจะเรียนและก็จบที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เช่น รุ้งปนัสยา สิทธิจิรวัฒนกุล เรียนคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นายพริชชิวารักษ์หรือว่าเพนกวิน คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รวมถึงอาจารย์หลายคนในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็เคยเป็นนายประกันให้กับเหล่าบรรดาแกนนำที่ถูกควบคุมตัวในคดีต่างๆด้วย อีกทั้งพบว่าบรรดานักการเมืองหลายคนที่สนับสนุนแนวทางขับเคลื่อน และออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยส่วนมากก็จบจากธรรมศาสตร์ เช่น นายรังสิมันต์โรม สส.ก้าวไกลในฐานะศิษย์เก่า จบปริญญาตรีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และก็เคยออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองกับกลุ่มศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาเพื่อประชาธิปไตยแห่งประเทศไทย อีกทั้งค่ะยังเคยยื่นประกันตัวนายอานนท์นำพาและไม้ระยองในช่วงวันที่ 7 สิงหาคมปี 2563 ด้วยค่ะ ส่วนทางด้านของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็จบการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รวมถึงเคยเป็นนายประกันให้กับตะวันด้วยในช่วงวันที่ 26 พฤษภาคมปี 2565 ส่วนทางด้านของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะก็จบคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และในปีพ.ศ. 2542 นายธนาธรค่ะก็ได้รับเลือกเป็นอุปนายกองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วย ส่วนทางด้านของนายปิยบุตรแสงกนกกุล จบปริญญาตรี คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และยังเป็นอดีตอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วย